สวัสดี
สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดวันนี้มาทานข้าวต้มค่ะ สุราษฎร์ธานี
นี่นะ กับข้าวก็มาเรื่อยๆนะคะ
อืมมันมีกลิ่นพริกไทย
ใช่เขาใส่พริกไทยพี่นัดกินได้ เพราะว่ามันร้อน
แต่จะเคี้ยวได้ไหม
อันนั้นก็แล้วแต่ของเขา
ข้าวเนี้ยได้
ถูกเออเนี่ยเลิศ
อันนี้คือ
อืม อืม คือไม่ได้เดี๋ยวให้ตักมานิดเดียว
อันนี้คือ
จับฉ่ายอันนั้นได้แน่
อ๋อต้มจับฉ่ายเนี่ยได้
มันจะไม่ผอมก็เพราะอาหารไม่ได้อะเคี้ยวไม่ได้กลืนเนาะ
ไม่เป็นไรหรอกนะจับฉ่ายเนี่ยกินได้จริงหรือเปล่า กลืนได้เลยเนี่ย
อะไรในปากแม่
เดี๋ยวดูก่อน เหนียวอยู่นะ
อืมไม่เหนียวเลิศ
กินได้ใช่ไหมอืม
อืม
กินเลย
ใช้ฟันหน้าเอา
อืม มันมีแต่ผักมันไม่มีเนื้อไง
อืม
เนี่ยกินได้เนี่ยพี่ นี่
ทำไมพี่ดวงทักมาจะมาหาแต่ยังไม่ให้มาค่ะ เดี๋ยวก็อยากกินทุเรียนทักก่อน
พี่ดวงกันเหรอ
เออ
อุ้ยกินได้แต่อันนี้นะคะ
เดี๋ยวปฏิบัติการแม่ล่มเนาะ
พริกหยวกหวานดิ
นะ ร้องให้หายก่อนพวกเนี้ย นี่วันอะไรวันจันทร์อ๋อแสดงว่าไปทำงานดวง
ทำงานไหม
ไม่น่าจะ
ก็ทำวันอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์
อือหือ เนี่ยไม่อยาก
อุ้ย โทษนะคะขออภัยด้วยค่ะ
เนี่ย คิดว่ากินไม่ได้หรอกแต่อยากให้กิน
กินนี่
ขออภัยค่ะ
หนูกินนี่ได้อ่อนๆนะเอาเลย
ชอบกินอ่ะ
ผักแมว
ลืนอ่ะได้กินทีละชิ้น
อืม
ชอบมาก
แก่ๆไม่ต้องลองอ่อนๆก้านเนี่ยก็ไม่ต้องกิน
ผักแมวไง
กินอ่อนๆยอดอ่อนๆอ่ะ
อืม ไม่ออกขมนิด
อืมอันนี้กินได้
อืมน่ากินไปเลย
โบไม่กินเหรอ
กินสับปะรดไปแล้วอิ่มมากเลยอ่ะ อิ่มน้ำด้วย กินน้ำไปขวดหนึ่งแล้ว อันนี้คือกินกับอะไรแม่ ปลาเนี่ย
สั่งปลาไว้ลืมปะคะ อ๋อ
<laughs>
อืม
วัยรุ่นใจร้อนนะป้านะ <laughs> ใช
ไม่ต้องกินทั้งหมดห่รอก มันกินไม่ได้มันแข็ง
เดี๋ยวหนูกินปลาเลย จบ อะไรที่หนูกินไม่ได้ก็เทมาทางแม่ เขาเสื้อผ้ามาให้แล้วนะ
ง่าย กัดไม่ขาด
จะตูดหน่อยกินไม่ลง
อืมอันนี้กินได้แน่
อืมรส
อุ้ย ค่ะ อันนี้ปลากระพงพี่กินได้
อืมตักให้พี่อิ่มหน่อยลูก
มันกัดไม่ขาด
อืม
อยากกินดิ
เอาปลาก็
เข้าใจคนแก่ที่เขากินอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืม
นี่ค่ะ อืมให้พ่อไปทำฟันดีกว่า
นี่ค่ะ นี่นะคะ ปักใต้บ้านเรานะคะ อาหารการกินมีทุกอย่าง ไม่ว่า
อร่อย
อะไรยังไง แต่มาที่นี่ยังไม่ได้กินแกงไตปลานะคะ
เดี๋ยวเอากินให้อิ่มก่อน อืม กลืนเข้าไปเลย
พรุ่งนี้จะไปซื้อผักกับกทม
คิดถึงกรุงเทพแล้ว
อืม
คิดถึงห้องนอนแล้ว
คิดถึงบ้านแล้ว
เป็นไง
โอ้เทออกปลาให้พวก
อันนี้ขิงดองป่ะแม่
ขิง
ไม่ขิงธรรมดาขิงสด
ออกเปรี้ยวๆอ่ะ
ขิงไม่ได้ดอง
ไม่ขิงสดสด
ขิงธรรมดา
ขิงธรรมดา พี่บอดูก้างให้หน่อย
โอ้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 
โอ้ย
เราทำให้
เอาช้อนมาตักได้ไง ช้อนตัวเองอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกกินไปเถอะ
แม่ตักให้พี่นัดหน่อย
อืม
ให้เขากินเยอะๆ เขาจะได
มันมาใกล้ๆเขาไม่ต้อง
้ไม่หิว เออ
อืม
ตักกินเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
อันนี้ต้องกินเยอะๆเลยพี่วินัทอ่ะ
ใช่
อันนี้อย่าไปแย่ง
โอ้แม่
ไม่เอา
ตั้งกิน
ไม่เอากินเยอะๆเลยอันนี้ให้หนูกินเยอะๆเลย
มาทานด้วยกันนะคะ
เนี่ยขิงขึงอย่างเงี้ยใส่เข้าไปเลย
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะคะ
เออ
ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมกันนะคะ
เนี่ยน้ำขิงเนี่ยซักเข้าไปเลย
ทำไมมันออกเปรี้ยวๆแม่มันกินดู
น่าเป็นนั่น
เขาใส่น้ำมะนาวหรือใส่น้ำอะไรป่ะ
ไม่ น่าจะเป็น ตัดเลี่ยนของมันหมูอาจจะเป็นผักกาดดองนิดนึง
อืม
นี่ประกาศดองห้ามกินนะ
ไม่เอา
ไม่ได้
ผักกาดดองเหรอ
ไม่มี
กินอันนี้ได้
อืม
ตักให้พี่วินัทแม่
นี่
ไม่ได้เกี่ยวเถอะไม่เอาผักกาดดองอ่ะ
มันไม่มีแม่เขี่ยออกหมดแล้ว
ไม่มี ก็ไม่ได้ใส่
ปลาน่ะกินเข้าไปเลย ถึงเรื่องของกินมาก
ไม่ของดองมันยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยสิ
ค่ะ
กินปลาได้อย่างเดียว ข้าวต้มปลา
มันจะไม่หายได้ไงอ่ะ
คลิปนี้ก็ขอ ตั้งกล้องกินยาวๆก่อนนะคะแม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามอ๊อดนะคะยินดีมากเลยค่ะ